สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยสามสาว
โอเคค่ะ ก็เริ่มจากพวกเรานะคะ นักแสดงจากซีรีส์เรื่อง RUNAWAY หนีไปก็ตายเปล่าค่ะ
ค่ะหนูนะคะเปียโนรับบทเป็นจอมขวัญนรการกุลค่ะ
มิวสิกแพรวมาสุธรรมพงศ์รับบทเป็นวินวินรวีค่ะ
ค่ะปลายฟ้าปลายฟ้าศิระอาชารับบทเป็นบุญนิสาค่ะ
เป็นไงต้องมาทำงานร่วมกันทั้งสาม
เป็นยังไงต้องมาทำงานร่วมกัน
เป็นยังไงล่ะ
ก็ต้องดีค่ะ ใช่จริงๆแล้วตอนแรกหนูอะมีหวั่นเพราะว่าหนูรู้สึกว่า คือตอนแรกที่เจอกันอะ
อืม
ไม่มีใครคุยกันเลย
อืม
ใช่วัน
แค่ cast มาแค่ cast เท่านั้นนะคะก็คือพูดตามบทหลังจากนั้นก็กลับแล้วตอนแรกเราก็แบบไม่รู้ว่าใครจะได้ แล้วพอเป็นสองคนนี้หนูก็รู้สึกว่า เฮ้ยหนูจะคุยได้หรือเปล่าเพราะว่าหนูอะดู character จะ extrovert ที่สุด ทุกคนดูจะแบบ introvert สุดๆเลยอะค่ะ แต่ว่าพอมาคุยกันอะหนูรู้สึกว่ามันเป็น combination ที่แบบลงตัว
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีหนูสามคนก็น่ารำคาญนิดนึง
<laughs> แล้ว
อันนี้ถ้าแบบมี
แล้วอืม
introvert สามคนก็ไม่มีใครพูดอะไรอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ก็คิดว่าแบบว่าลงตัวแล้วค่ะ
อืม
อ่ะพี่ขอถามเปียโนก่อนเปียโนเคยมีประสบการณ์ทางการแสดงมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยมีเลยค่ะ อันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกค่ะ
อ่าต้องถามคนที่มีประสบการณ์สูงสุดให้คำแนะนำสองคนนี้ยังไง
ไม่มีเลยค่ะ คือจริงๆแล้วแบบว่าตอน cast เรื่องเนี้ยมันค่อนข้างจะเข้มข้นมาก เหมือนแบบเราไม่ได้ได้ตัวละครเนี้ยตั้งแต่แรกเลย แล้วหนูเป็นคนมาสุดท้าย หนูก็ต้องมีการแบบไปเข้าคู่กับเปียโนด้วย เข้าคู่กับปลายฟ้าปลายฟ้าเข้าคู่เปียโน คือมันแบบว่ายุบยับมากๆ แล้วตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็น potential ของสองคนนี้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าเขาเป็นคนที่เก่งกันมากๆ แล้วหนูเชื่อว่าพวกเขาจะไปต่อด้านแบบสายการแสดงได้อีกไกลมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เลย
สำหรับตอนถ่าย pilot เป็นยังไงปลายฟ้า
ฮะ
ไอดอลสาวสู่นักแสดงซีรีส์
<laughs>
เฮ้ยจริงๆเป็นศิลปินมันก็คือนักแสดงเหมือนกันไงแค่แบบว่าเราเปลี่ยนจากเต้นเป็นแสดง
อ่า
เออไม่เหมือนกันนี่หว่า <laughs> ไม่เหมือนกันค่ะ
อ้าวอันนี้เขาก็เป็นไอดอลสาวเก่ามาก่อน
หนูเดินตามรอยรุ่นพี่ไงพี่เดินตามรอยรุ่นพี่
ใช่
เป็นยังไงบ้างพอเราแบบต้องแบบมาเข้าอยู่ในบรรยากาศการถ่ายทำซีรีส์มันต้องแตกต่างจากกอง MV หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แตกต่างจากกอง MV มากค่ะแบบว่าต้องบอกก่อนว่ามันท้าทายมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเล่นซีรีส์เนี่ย เล่นธรรมดาว่ายากแล้วแล้วบทแต่ละคนน่ะเล่นไม่ใช่เล่นแค่ตัวเดียวไอ้อย่างนี้เขาก็มีแบบมีอดีตชาติแล้วก็ชาติปัจจุบันอย่างหนูก็มีอดีตชาติเหมือนกันซึ่งสอง character มันแตกต่างกันมากก็ต้องทำการบ้านกันอย่างหนักหน่วงพอสมควรค่ะ
เป็นโนราเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าโชคดีที่พี่สองคนนี้ค่ะเขามีประสบการณ์มากกว่าหนู หนูไม่ได้แบบว่ากลัวว่าเฮ้ยเขาจะเก่งกว่าหนูหนูจะทำได้คือหนูไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะคะหนูรู้สึกว่ามันดีซะอีกเพราะพี่เขาจะได้สอนหนูได้ไอตอน pilot ตอนที่เราถ่ายในโรงศพอะค่ะคือถ้าพี่มิวสิกอะไม่ได้ให้ inner หนูที่แบบกลัวขนาดนั้นอะหนูเล่นไม่ได้เลยนะคะ แต่ด้วยความที่ พี่ช่างแต่งหน้าเขาก็แต่งหน้าหนูซะเหมือนมากๆแล้วก็บรรยากาศคือมันแบบต้องได้แล้ว แต่ take นี้อะไรเงี้ยค่ะเลยแบบรู้สึกว่าทำได้ เพราะว่าไม่ได้สวยเป็นผีนะคะเป็นผีที่น่ากลัวค่ะ
ในสามคนนี้มีใครแบบกลัวผีไหม
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ จริงๆแล้วพอกันใช่ค่ะเท่าๆกันเลย
กลัวเหมือนกันเลยค่ะ
คนนี้น่าจะน้อยสุด
เออ
นับไหม
แล้วเราทำยังไงในเมื่อแบบบรรยากาศการถ่ายทำมันก็มีความแบบ ชวนหลอนอยู่ตลอดเวลา
เราก็ใส่พระสิคะ
จริงเหรอใส่พาจริง
แบบให้อุ่นใจ
อ๋อโอเค
จริง <laughs> ใส่พระให้อุ่นใจ
แล้วสิ่งล่ะ
สิกว่าเปียโนน่ากลัวสุดในกอง จริงๆเพราะว่าแบบเปียโนมาตั้งแต่เช้า
<laughs> เออจริงจริงจริง
คือวันถ่าย pilot มันค่อนข้างใช้เวลาเยอะมากค่ะ แล้วเปียโนก็แบบต้องมาแต่งผีอะไรเงี้ยรอตั้งแต่เช้า มันก็เป็นข้อดีแต่มันก็เป็นข้อเสียสำหรับหนูด้วยใจอกสั่นขวัญแขวนตลอดเวลา
แล้วเวลาตอนพักกองทานข้าวต้องทานด้วยกันปะ
ทานด้วยกันค่ะ
นั่งโต๊ะเดียวกันเลยค่ะ
แล้วเรายังไงเรานั่งตรงข้ามเขาหรือนั่งข้างๆเขา เราเลือกที่นั่งข้างๆเขาหรือเปล่า
ตอนนั้นเราก็นั่งเรียงกันสามคน
ใช่นั่งแบบเป็นวงกลมอะค่ะ
ใช
อ๋อ่
ค่ะ
เราก็จะต้องได้สบตาเห็นหน้าเขาตลอด
แต่เปียโนนั่งหัวโต๊ะหนูกับปลายฟ้านั่งแบบหลบ
นั่งหลบมุมแอบมองอย่างนี้
ใช่
เราเป็นโนราคืออันนี้คือเราแบบความกลัวเรามีน้อยสุดเลยเหรอ
จริงๆเราไม่ใช่ไม่กลัวนะคะ คือถ้าเจอจะหนูก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าถ้าเจอในกองอ่ะมันสนุก คืออย่างน้อยก็มีคนที่แบบ
ไม่เจอในกองก็ไม่ดีนะลูก
ไม่สนุกนะ
มันต้อง
เจอในกองหนูจะแยกไม่ออกนะว่าอันไหน extra และอันไหน
มีคนผู้ช่วย ว่าไหนคนไหนผี
ใช
พี
เพราะว่าถ้ามีผีก็หนูนี่แหละผีค่ะ
่
คนอื่นก็ไม่ใช่ละ หนูรู้สึกว่าสนุกกว่าค่ะ แล้วก็เหมือนกับผจญภัยไปด้วยกันมี memories มีหนูรู้สึกว่ามันน่าจะโอเคอยู่มากกว่าเจอคนเดียว
อืม
วันนี้ก็เดินทางมาถึงบวงสรวงแล้วเนอะเดี๋ยวมันก็จะเปิดกล้องแล้วแต่ละคนแบบมันตื่นเต้นขนาดไหนพี่สิงห์ยังตื่นเต้นอยู่เปล่า
ยังตื่นเต้น เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้มข้นมากหนูบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าหนูไม่เคยรับบทแบบนี้มาก่อนเลยที่หนักขนาดนี้ ก็เลยแบบว่าเตรียมใจด้วยค่ะ ว่าแบบเอ้ยเราจะต้องมาทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
อ่ะพี่ปายยังไงคะ
หนูตื่นเต้นตลอดเวลาอยู่แล้ว พี่รู้ป่ะช่วงแรกแบบก่อนถ่าย pilot หนูนอนไม่หลับเลยอะทั้งที่แบบอีกตั้ง1 อาทิตย์7 วันอะหนูก็ตาค้างไปแล้ว7 วัน แล้ววันถ่าย pilot เป็นไงนั่งง่วง
อ่ะเป็นโนราไง
ค่ะหนูกลัวค่ะ หนูจะพยายามพูดช้าๆชัดๆ หนูกลัวว่าเวลาถ่ายจริงอ่ะหนูอาจจะแบบเล่นไม่ได้สมบทบาทหรือว่าเสียงหนูมันมีความแบบน่าเอ็นดูมากกว่าน่ากลัวอะไรเงี้ย อันนี้เป็นอะไรที่ต้องปรับปรุงเหมือนกัน
อ่ะทั้งสามคนเรียกว่าครั้งนี้มันก็คือการก้าวเข้าสู่จักรวาลของ sapphic อย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ละคนก็มีแบบ ความที่หลายๆคนอยากให้มันเล่นอย่างนี้แล้วอ่ะซิกก่อนเลยคนแรกใน้ที่สุดแฟนๆก็แบบอยากเห็นผลงาน
ได ใช่ อาจจะด้วยความที่ตัวสิกเองก็คือเป็น คนหนึ่งในวงการ sapphic อยู่แล้ว รวมถึงแบบเอ้ย พูดถึงมาโดยตลอดว่าเราอยากจะแสดงซีรีส์เรื่อง GL อันนี้ก็ถือว่าเป็นการก้าวเข้ามาแบบจริงจังครั้งแรกเลย แล้วก็ได้มีโอกาสทำตามสิ่งที่ตัวเองพูดแล้ว ก็เลยแบบอยากขอฝากทุกคนติดตามรสชาติใหม่ๆที่มีในวงการนี้ด้วยนะคะ
อ่ะปลายฟ้าล่ะคะ
พี่ถาม
เป็นยังไงคะกับการได้เข้ามาสู่ การเล่นซีรีส์ sapphic
หนูดีใจนะที่หนูแบบว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบได้ผลักดันตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสมัยนี้คือโลกมันเปิดกว้างแล้วอะค่ะหนูว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม ขอแค่ให้รักกันแบบถูกทางไม่เดือดร้อนใครเท่านั้นหนูว่าโอเคแล้ว
เราดีกว่าพี่ถามก่อนยังไงต้องมาคู่กับคนฮอตสองคนนี้นี่เขาเป็นคนฮอตฝั่งมึงอันนี้เขาเป็นคนฮอตใน T-Pop ช่วงนี้นะ
ใช่
ก็ดีไง โชคดี
<laughs> เออก็ดีไงวะ
ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรต้องหวั่นไหวหวั่น
เออ
ไหว
เหมือน
คือแต่ว่าหนูจะบอกว่ามันมีซีนซีนโอ๊ยไม่รู้เรื่อง
อุ้ย เขาพูดบ่อยมาก
มีซีนนึงใน pilot ที่หนูอะเป็นผีแล้วหนูเหมือนกับว่าจะจบแล้ว หลังจากซีนลงศพอะค่ะ คือเป็นซีนที่หนูนั่งกับพวกพ่วงกับแล้วก็พี่บาสที่ช่วยเรื่องเวิร์กช็อปใช่ไหมคะ
อืม
นั่งดูซีนเปิดลงศพ พี่ใบฟ้าแบบเท่มากเลยอะคือไอตอนที่
เขาพูดหลายรอบมาก
เปิดปุ๊บแล้วแบบลมพัดแล้วผมปลิวหนูแบบ รู้สึกว่าหล่อมากค่ะ ไม่เคยชมผู้หญิงหวั่นไหว
ขอบคุณนะคะ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนเท่แห่งสาย T-Pop นะมึงรู้เปล่า
หล่อมากพี่ไฟฟ้าเป็นคนเท่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เออ
ที่ชมหนู
อาถามก่อนถ้าเราต้องเจอเหตุการณ์การตามทวงคืนจากอดีตเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
เนื้อเรื่องตามซีรีส์ปะคะ
อ่ะถ้าเป็นเหมือนในซีรีส์
โห
feel แบบมาเป็นวินอะ
อ่ะไม่ต้องซีรีส์ก็ได้เอาแบบถ้าเกิดเรามีคนในอดีตชาติตามมาทวงคืนเรา
เออ
เราจะทำยังไง
ก็ไปเลย
ใช่ตอนแรกก็พูดอย่างนี้
ยอมค่ะ
ใช่ เพราะว่าหนีไปก็ตายเปล่า
ยอมเลยค่ะ
ไม่หนีละกันก็เอาไปเลย
เออหนีทำไมอะ
เราไม่คิดจะทำบุญหรือสู้เขาเลยเหรอคะ
เออนั่นสิเนาะทำไมถึงไม่
เออ
เออเรามีเส้นทางหลายเส้นทางให้เลือกนะจริงๆแล้วอ่ะ
เออ
อาจจะยอมแพ้ง่ายเกินไป
อ่ะคุณเป็นโนคือยอมเลยยอมแพ้เลย
ยอมเลยไปเลยค่ะ
พี่สี่กว่า
ยอมแพ้เหมือนกันไปด้วยกัน
พี่ปายสู้ไหม
สู้ก็ได้ค่ะในเมื่อเพื่อนยอมเราต้องสู้เราต้องประนีประนอมมันก่อนขอคุยกันดีๆก่อน
เฮ้ย
เราจะเต้นสู้เขาเลยไหมเอาดาบฟันมาเนี่ย
<laughs> ดาบลงกระถาซุ่มเนี่ย
เออคุณเออใช่ไหมฉับๆไปเลยอย่างเงี้ย
เออฉับๆเลยค่ะ
เอออ่ะงั้นให้ทั้งสามคนฝากให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้เราหน่อยทั้งสามคน
สั่งอะไรไหม
กับความสัมพันธ์เราสองสามคน
เออเราสองสามคน
อ่ะ
อยากฝากเปล่า
ให้ทุกคนเลยค่ะฝาก
ได้คนละนิดคนละหน่อยงั้นหนูเริ่มก่อน
อ่า
<laughs> ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะเป็นรสชาติความรักที่แตกต่างไปจากที่ทุกคนเคยได้ชมแน่นอน เพราะว่ามันจะมีทั้งเรื่องของแรงอาฆาตหรือว่าการจองเวรจองกรรมใดๆกัน ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ ใน Runaway หนีไปก็ตายเปล่าค่ะ
ฝากไฟฟ้า ฝากหน่อยค่ะให้แฟนๆเป็นกำลังใจหน่อย
ค่ะก็อยากได้กำลังใจเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่า พวกเราต้องการกำลังใจใช่
เพราะปัทุกอย่างมีมัมหมี
ทุกอย่างเดินก้าวหน้าต่อไปได้ด้วยกำลังใจ ก็ฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
ทุกคนพูดไปหมดแล้วงั้นหนูก็ สัญญานะคะว่าพวกหนูสามคนจะทำ ซีรีส์นี้ให้อย่างดีที่สุดค่ะ แล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
ติดตามได้ทางช่อง
Grow Entertainment ทาง YouTube ค่ะ แล้วก็ Runaway the Series ทาง Instagram X แล้วก็ YouTube ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะแล้วก็อัน